ทำไมกฎหมายมันบ่สอดคล้องกับเฮาพรบชาติพันธุ์ที่พี่น้องเรียกร้องมา15 ปีทำไมมันถึงมาสอดคล้องกับเฮาทำไมณวันนี้เฮาถึงมาเอา เพราะว่าอย่างเพราะว่าสส พรรคเพื่อไทย เป็นคนโหวตพศตึงวัดโหวตเถอะ กฎหมายฉบับนี้บ่สอดคล้องและสมดุลกับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในที่ทำกินของตัวเก่า
ฟังเสียงเขารู้สึกว่าเพื่อไทยไม่จริงใจแล้วร่างกฎหมายนี้ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์แต่คุณผู้ชมเห็นเพจนี้ไหมคะนี่คือเพจเป็นภาพที่มีการโพสต์ในเพจ Facebook ของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาแสดงความยินดีกับการผ่านร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ของสภาผู้แทนราษฎรนะคะพรรคเพื่อไทยเขามองว่านี่จะเป็นหมุดหมายสำคัญในการคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเสมอภาคฟังเสียงกับภาพที่ออกมาความเห็นมันช่างแตกต่างกันมุมมองที่มองต่างกันเป็นเพราะว่ากฎหมายที่ผ่านสภาครั้งนี้เขามีการตัดมาตรา 27 ถึง 29 ออกไปค่ะซึ่งทั้ง3มาตรานี้เป็นการกำหนดรายละเอียดพื้นที่คุ้มครองซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของกฎหมายออกไปสาระสำคัญของมาตรา 27 ถึง 29 นะคะคือการประกาศพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์โดยจะมีการกำหนดให้ทำข้อตกลงระหว่างชุมชนกับเจ้าหน้าที่ออกมาเป็นแผนแม่บทและแผนที่ค่ะสำหรับการจัดกติกาให้คนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่นั้นที่อยู่ก่อนการประกาศใช้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบป่าสงวนหรือว่าพรบป่าไม้สามารถอยู่ในพื้นที่ได้โดยไม่นำกฎหมายทั้งพรบป่าไม้และป่าสงวนมาใช้แต่ให้ใช้ธรรมนูญพื้นถิ่นที่ในพื้นที่เขาออกแบบมาค่ะ ทางด้านของคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลสสพรรคเพื่อไทยก็มองว่าการกำหนดพื้นที่คุ้มครองให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่อาศัยมาก่อนการมีกฎหมายอนุรักษ์พื้นที่ป่าเขามองว่าเรื่องนี้มันเหมือนการตีเช็คเปล่าค่ะมีคนสามารถไปถือครองที่ดินได้ถ้าอยู่มานานกันนานแล้วเขามองว่าอันนี้เนี่ยพอไม่มีกฎหมายคุ้มครองมันเหมือนได้รับสิทธิ์เหนือคนไทยคนอื่นๆและตอนรับหลักการร่างของครม.ก็ไม่มีเรื่องนี้นะคะซึ่งพรรคเพื่อไทยก็สะท้อนปัญหาในชั้นกรรมาธิการไปแล้วแต่เนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยเป็นเสียงข้างน้อยจึงไม่สามารถปรับแก้ได้ค่ะ
การออกกฎหมายในลักษณะที่ ไม่มีขอบเขตจำกัดนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาให้เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันเป็นการสร้างความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นภายในประเทศไทย และไม่เกิดปัญหาเกิดความขัดแย้ง และเกิดการแข่งแย่ง นะครับ ที่ดินทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่ ถ้าแบบนี้นะครับมันเป็นการออกกฎหมายที่เหมือนกับแบบ เขาเรียกภาษาทั่วไปคือเหมือนให้ blank check อ่ะคุณไปทำอะไรก็ได้แล้วก็ในคณะกรรมการ นะครับคณะกรรมการบริหาร ซึ่งเป็นคนทำธรรมนูญหรือว่าตัดสินทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ทาง เจ้าหน้าที่ของรัฐเพียงไม่เกิน1 ใน 3นั่นแปลว่าเสียงส่วนใหญ่จะเป็นของ กลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะรัฐจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ยากมากเลยเพราะในพื้นที่นั้นเนี่ยไม่มีกฎหมายบังคับใช้
นี่เป็นมุมมองของสสพรรคเพื่อไทยนะคะที่เขามองว่าถ้าเกิดว่าให้พื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่มานานแล้วมันเกิดปัญหาภายหลังไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้ก็จะกลายเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตรัฐบาลไม่สามารถที่จะฟื้นฟูป่ากลับมาได้เหมือนในอดีตอีกแต่ในมุมมองกลับกันค่ะคุณอภินันท์ธรรมเสนาหนึ่งในกรรมาธิการที่ผลักดันร่างกฎหมายนี้ชี้แจงนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนตั้งแต่การกำหนดคำนิยามของกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลายคนมองว่าเป็นกลุ่มที่แตกต่างกันนะคะแต่จริงๆแล้วกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเพียงแค่มีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนอาจารย์มองว่าเป็นเหมือนกับคนภาคเหนือคนอีสานที่มีความแตกต่างกันรวมถึงเรื่องพื้นที่คุ้มครองค่ะที่รัฐยังคงกังวลนะคะว่าชุมชนหรือว่าชาวบ้านจะไม่มีศักยภาพมากพอในการดูแลพื้นที่ของตัวเองได้ทั้งที่จุดประสงค์ของมาตรานี้ก็คือให้ชุมชนชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ป่ามาแล้วสามารถอยู่ได้ต่อไปแล้วก็มีขั้นตอนการพิจารณาทั้งในระดับชุมชนระดับจังหวัดส่งต่อให้คณะกรรมการระดับชาติที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานก่อนจะประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองจากนั้นก็จะตั้งมาเป็นธรรมนูญชุมชนบริหารจัดการให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมกับการบริหารจัดการพื้นที่ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ธรรมนูญชุมชนเนี่ยหมายถึงระเบียบของชุมชนนั่นแหละเขาก็จะมาเขียนระเบียบว่าเอานะชุมชนเนี่ยให้ใช้ไม้ได้1ต้นต่อครอบครัวสมมตินะครับจับปลาได้เฉพาะช่วงฤดูนี้แล้วเขาก็จะเขียนค่าปงค่าปรับเขาเป็นธรรมเนียมจารีตประเพณีหรือบางทีไม่ปรับเป็นเงินแต่ปรับเป็นแรงก็ได้บางชุมชนเขาก็เขียนนะครับเช่นถ้าทำเนี่ยผิดเนี่ยต้องมา ทำงานชดใช้ชุมชนกี่วันกี่วันอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นระเบียบที่ชุมชนเขาออกแบบตามจารีตประเพณีเขา แล้ว ก็บริหารไปนะหลายอันนี้คือกระบวนการมันเป็นแบบนี้ครับซึ่งจริงๆแล้ว ความน่าสนใจคือกฎหมายได้เขียนไว้อีกนะว่าการประกาศแบบนี้ไม่มีผลเป็นการเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่เดิมก็คือว่าเป็นป่าอุทยานก็เป็นอยู่อย่างนั้น นะครับเป็นป่าสงวนก็เป็นอยู่อย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่าเฉพาะพื้นที่ที่ชุมชนเขาขออยู่เนี่ยมันจะมีการจัดการร่วมกันได้อย่างไร
แต่แน่นอนนะคะวันนี้ร่างพรบชาติพันธุ์เนี่ยผ่านสภาผู้แทนราษฎร 3 วาระมาแล้ว อาจารย์อภินันท์ยอมรับนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยก็คงปรับแก้อะไรไม่ได้ และถ้าผ่านการพิจารณาในชั้นวุฒิสภา หลังจากนี้กลุ่มตัวแทนชาติพันธุ์เองน่าจะต้องกลับมาทบทวนค่ะว่าเราจะทำยังไงคือมองข้ามปัญหาณวันนี้ไป หลังจากกฎหมายบังคับใช้แล้วทำอย่างไรให้สังคมไทยทุกๆคนเข้าใจกลุ่มชาติพันธุ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะต้องมองข้ามช็อตไปถึงเรื่องของการเมื่อมีกฎหมายบังคับใช้เนี่ยเราจะวางกลไกโครงสร้างอย่างไร เพื่อจะทำให้กฎหมายนี้มันเดินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นโอกาสในการทำความเข้าใจสังคมด้วย ผมคิดว่าตอนนี้โจทย์สำคัญตอนนี้คือว่าเราเห็นปรากฏการณ์ที่มีหลายฝ่ายที่ เอาออกมาคัดค้านเห็นต่างเนี่ยนะครับ หน้าที่ต่อไปหลังจากนี้คือทำอย่างไรให้คนเห็นต่างเข้าใจเรามากขึ้น
และอย่างที่บอกค่ะว่าสุดท้ายเมื่อร่างนี้มีผลบังคับใช้โดยตัดมาตราประเด็นพื้นที่คุ้มครองออกไปนะคะแต่อาจารย์ต้นหรือว่าอาจารย์อภินันท์ยังเชื่อว่ากฎหมายนี้จะยังเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ใน 4 ประเด็นด้วยกันค่ะประเด็นแรกคือทำให้สังคมไทยเนี่ยรับรู้และยอมรับกลุ่มชาติพันธุ์มากยิ่งขึ้นประเด็นที่ 2 คือการเกิดกลไกเชิงนโยบายที่ทำให้การดูแลกลุ่มชาติพันธุ์เป็นแบบองค์รวมไม่ได้แยกเฉพาะแก้ปัญหาที่ดินแก้การศึกษาแก้ความยากจนแยกกันไปแต่ตอนนี้จะใช้กลไกในระดับประเทศมาแก้ปัญหาได้และประเด็นที่ 3 ก็คือมีการจัดตั้งสภาคุ้มครองและส่งเสริมคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มีชุมชนมีส่วนในการออกแบบเชิงนโยบายให้รัฐเนี่ยสามารถตอบรับความต้องการของกลุ่มชาติพันธุ์ได้จริงๆและประเด็นสุดท้ายสามารถสร้างพื้นที่ให้กลุ่มชาติพันธุ์แสดงศักยภาพทางวัฒนธรรมได้ค่ะ